แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่ห้าร้อยแปดสิบเอ็ดจุดจบของคนบ้า เช่นนั้นแล้วอย่างไรเล่า ยามนี้เจ้าเป็นปลา ส่วนข้าคือคนเชือด จะทำกับเจ้าอย่างไรเจ้ามีวิธีสลัดพ้น หรือมุมปากของซ่งสือชูแฝงรอยยิ้มเล็กน้อย สมอง สำหรับคนบ้าอย่างจิ้นอันอ๋องแล้ว นางได้คิดจุดจบที่ดีที่สุดไว้ให้กับเขาแล้ว คนผู้นี้ชีวิตดีจนว่างเกินไป ยามนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้เขายุ่งขึ้นสักหน่อย คิดดูแล้วเขาเองก็คงเต็มใจที่จะยุ่งเหยิงเช่นกัน เจ้าคิดจะทำอันใด บัดนี้จิ้นอันอ๋องอ่อนล้ามากแม้เขาจะอ่อนแอแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มี ในใจเขาเข้าใจดีว่าซึ่งสือชูไม่มีทางมีความคิดดีๆแน่นอนแต่เพราะสนใจในตัวคนผู้นี้ เขาจึงอดไม่ได้ที่จะไถ่ถาม ซึ่งสือชูยิ้มเงียบไม่ตอบ ในใจของจิ้นอันอ๋องลนลานยิ่งกว่าเดิมเสียอีก ยิ่งไปกว่านั้นคิดว่าตนเองตายยามนี้ยังดีเสียกว่าคาดเดาต่อไป มอบตัวเจ้าให้ข้าได้หรือไม่ หากร่างกายข้าแข็งแรงอย่าว่าแต่มอบให้เจ้าเลยแบ่งขายให้เจ้าสองช่างยังไม่มีปัญหาเลยจิ้นอันอ๋อง ที่บาดเจ็บปากยังคงพูดอย่างไม่มีหูรูด คิดจะพูดอะไรก็พูดในทันที ไม่ใส่ใจสภาพร่างกายของตนยามนี้แม้แต่นิด ไม่คิดแม้แต่น้อยว่าหากเขาทำคนตรงหน้าโกรธเข้าเขาได้ตายจริงๆแน่ แม้อารมณะจะเป็นเช่นนี้ก็ยังเหมือนเดิมไม่อาจควบคุมความอยากในการพูดทุกอย่างที่อยากพูดของ ตนได้ เช่นนั้นย่อมได้ซึ่งสือชูจ้องคอของจิ้นอันอ๋องยื่นมือลงไปฟาดด้วยสันมือ อีกฝ่ายสลบในทันที ห้องที่ไม่มีคนในตอนแรกก็มีองครักษ์ลับเพิ่มเข้ามาสองคนทันทีการแต่งกายของพวกเขาเหมือนเจ้า หวายไม่มีผิดเดิมที่นางวางแผนว่าจะทำเขาสลบแล้วลักพาตัวเขาไป รักษาบาดแผลบนร่างให้หายดี จากนั้นก็ทำการผ่าตัดศัลยกรรมให้อ๋องผู้นี้ แปลงโฉมให้เขาเปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่งหาคนคนหนึ่งไปอ่านหนังสือข้างกายเขาโดยเน้นไปที่เรื่อง การเข้าสิงและนิทานผีเร่ร่อนแย่งชิงร่างผู้อื่น ตนเอง ให้อ๋องผู้นี้คิดว่าตนตายแล้วเกิดใหม่ ให้เขาใช้ชีวิตที่เริ่มดิ้นรนจากคนชั้นล่างอีกครั้งหนึ่ง เพราะนิสัยของอ๋องท่านนี้บิดเบี้ยวเช่นนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นเพราะชีวิตที่ดีเกินไป แต่ยามนี้ดูท่าคงไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ข้าไปต้มยาซึ่งสือชูยักไหล่ปล่อยพื้นที่นี้ให้องครักษ์ลับทั้งสอง องครักษ์ลับมองตากันผาดหนึ่งจากนั้นก็หายไปจากในห้อง ซึ่งสือชูต้มยาเสร็จก็ให้คนรับใช้ช่วยนำยาไปป้อนให้กับจิ้นอันอ๋อง เห็นสีหน้าของจิ้นอันอ๋องดีขึ้นก็ปล่อยให้พื้นที่นี้ให้เป็นเป็นของหมอประจำจวน ยกกล่องยากลับเรือน ยามที่ออกมานั้นเป็นตอนเช้าตรู่กลับถึงเรือนอีกทีก็เป็นกลางดึกเสียแล้ว ส่งอวินเฝ้าอยู่ที่ขั้นบันไดในลานบ้านตนยังมีบุรุษชุดดำคนหนึ่งถือดาบ สีหน้าซีดเผือดตัวไม่สูงแต่ ผอมมากๆอยู่นายหญิงเจ้าไหวเห็นซึ่งสือชูก็ยกมือโค้งศีรษะคำนับ สายตาของซ่งสือชูจริงจังขึ้นมาในทันทีบาดเจ็บก็ไปรักษาแผลอยู่ในห้องดีๆข้าไม่ใช่คนที่ชอบรีดไถผู้อื่น พูดจบก็สบเข้ากับสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยของเจ้าหวาย ก็ได้ในใจขององครักษ์น้อยผู้นี้นางเป็นพวกไม่มีผลประโยชน์ไม่ตื่นแต่เช้าอยู่แล้วไปหาของกินแล้วพักผ่อนเสียบำรุงร่างกายให้ดีแล้วมาติดตามส่งอวิน คำพูดที่มีพิธีรีตององครักษ์ไม่เข้าใจ ซึ่งสือชูทำได้เพียงเปลี่ยนการพูดเป็นการพูดทุกอย่างให้ชัดเจนตรงไปตรงมา เจ้าหวายมองไปรอบเรือนไม่รู้ว่าตนควรพักที่ใดแววตาสงสัยตกที่ส่งสือชูอีกครั้งซึ่งสือชูเรียกยายจงที่จากไปไกลกลับมาอีกครั้ง ยายจงจัดเตรียมที่อยู่ให้เจ้าหวายเสร็จเห็นว่ากลางอก ยังคงมีเลือดไหลอยู่คนอายุมากมักมีความเป็นห่วงและความสงสารต่อคนอายุน้อยเสมอ จึงยกน้ำแกงไก่จากห้องครัวมองเจ้าหวายให้ดีมลงไป จากนั้นก็จากไปด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม สามีภรรยาชราแช่จงไม่มีบุตรอายุก็มาก เห็นในจวนมีเด็กหนุ่มไม่มีบิดาไม่มีมารดาเพิ่มขึ้นมาอีกคน จึงยิ่งดูแลอย่างเต็มที่ ด้วย ซึ่งสือชูกลับไปที่ห้องพลิกกระดาษที่วางอยู่บนโต๊ะออก ซึ่งอวินได้รับช่วงกิจการในมือของนางไปแล้วยิ่งไปกว่านั้นกิจการรถสามล้อยังเริ่มก่อตัวเป็นรูปร่างขึ้น บุรุษแขนลายเป็นคนมีความสามารถแม้จะอาศัยอยู่ชนบทแต่ชีวิตชั้นต่ำนั่นไม่ได้ปิดบังตาของเขา เอาไว้เรื่องที่ควรระวังยามทำกิจการต้องใส่ใจข่าวคราวเขาต่างใส่ใจครบทุกด้านเป็นอย่างดี รถสามล้อขายอยู่ในเมืองหลวงตอนแรกไม่ค่อยมีคนสนใจนัก ทว่าเงินที่ไหลเข้ากระเป๋านั้นกลับมีมากขึ้น รถสามล้อเป็นรายได้หลักของโรงงานยางพาราทำกิจการค้าขายดี ด้านโรงงานถึงจะมีเงินทุนเพื่อ การศึกษาสิ่งอื่นๆซึ่งสือชูเปิดซองจดหมายในมือในตาของนางเต็มไปด้วยแววดีใจ จดหมายนี้ส่งมาจากโม่เจิงที่อยู่เมืองถึง โม่เพิ่งเป็นคนที่ลงมือทำจริงสิ่งที่พูดในวันปกตินั้นก็มีแต่สิ่งที่เกี่ยวข้องกับความถนัดของตน สิ่งที่นำพาฝันของเขาไม่ใช่ครอบครัวและความรักแต่เป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ที่เกิดขึ้นในมือของเขา เป็นการทำเรื่องเล็กๆให้กับการผลักดันการพัฒนาของโลก บนซองจดหมายสีขาวนั้นวาดกรรไกรเอาไว้หนึ่งด้ามรูปลักษณ์ของกรรไกรค่อนข้างประหลาด มันไม่ได้เอาไว้ตัดผ้าร้อยไหมไม่ได้เอาไว้ติดกิ่งแต่งก้านแต่เอาไว้ติดเล็บ ยังเป็นเล็บเท้าอีกด้วยเล็บขบโรคที่โลกอนาคตยากที่จะพูดออกมาจากปากนั้นก็เป็นปัญหาในโลกนี้เช่นกัน เพียงแต่ โลกอนาคตสามารถรักษาได้โดยการผ่าตัดแต่ในสมัยนี้นิ้วทั้งสิบเชื่อมโยงไปถึงหัวใจ ประสิทธิภาพของยาชาก็ยังไม่ได้แม่นยำมากเพียงนี้ ต่อให้เป็นนางก็ยังมิกล้ารักษาสิ่งนี้ให้กับคนอื่นมั่วๆอีกอย่างคนทั่วไปหากรู้สึกไม่สบายตรงเล็บก็เพียงทนทนไปก็เท่านั้น จริงๆหากไม่ไหวจริงๆก็แช่เท้าในน้ำหลังจากแช่เท้าจนเล็บนิ่มจึงใช้กำลังดึงเล็บที่แทงเข้าไปในเนื้อออกมากรรไกรในภาพวาดของโม่เพิ่งนั้นเอาไว้ตัดเล็บที่ติดอยู่ในเนื้อโดยเฉพาะ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีอุปกรณ์ตัดแต่งเล็บเล็กๆครบชุด นอกจากของพวกนี้ยังมีเทปอีกหนึ่งม้วน ทันทีที่เห็นเทปบนใบหน้าของนางเผยแววตะลึงขนาดเทปยังประดิษฐ์ขึ้นมาได้ โม่เพิ่งนี่ไม่ธรรมดาเลย หากวันหนึ่งสามารถประดิษฐ์โทรทัศน์และโทรศัพท์ขึ้นมาได้ นางคงซาบซึ้งเขาตายไปเลยซึ่งสือชูตอบกลับจดหมายโดยการชื่นชมโม่เพิ่งไปยกใหญ่ เข้าไปในมิติอีกครั้งพร้อมกับจดกฎฟิสิกส์ บางส่วนออกมาเพิ่มเพื่อให้ไม่เจ๋งศึกษา ตามที่โม่เพิ่งกล่าวในจดหมายช่วงนี้หมู่บ้านเก่าชาญมีเพื่อนร่วมอุดมการณ์มาหลายคน แน่นอนว่า หากไปอ่านจดหมายของซ่งหลิงเชียงภาพลักษณ์ของคนเหล่านี้จะเปลี่ยนไป ในจดหมายของซ่งหลิงเซียงในหมู่บ้านมีคนสมองมีปัญหามาเพิ่มวันๆพวกเขาต่างเอาแต่จ้องมองหลอดไฟ สมองเชื่องช้าดูทีมชื่อเหลือแสน มีบางคนที่อายุมากแต่ไม่แต่งเมียไม่มีบุตรด้วย ยิ่งไปกว่านั้นมีสตรีในหมู่บ้านที่ชอบพวกคนอื่นๆเหล่านั้นด้วยเพียงแต่คนผู้นั้นกลับบอกว่าอยู่คนเดียวก็ดีแล้วมีคนมาอยู่ด้วยกันเพิ่มอีกคนเป็นการเสียเวลา พร้อมกับปฏิเสธสตรีไปเพราะเรื่องนี้เกือบจะเกิดคดีฆาตกรรมขึ้นเชียว ชง เพราะสตรีนั้นค่อนข้างหน้าบาง ในจดหมายของซ่งหลิงเชียงไม่มีความรู้สึกดีๆต่อพวกเขาเหล่านั้นแม้แต่นิด เพียงแต่พูดถึงไม่มาก ที่พูดมากกว่าคือซ่งชิงชิงถึงวัยที่ต้องแต่งงานแล้วนางกลัดกลุ้มไม่รู้ว่าควรหาบุรุษแบบใดให้กับซ่งชิง กลัวว่าสายตาของตนจะไม่ดีจนทำร้ายบุตรของตนเข้า แต่ก็กลัวหากปล่อยปละละเลยไปจะถ่วงอนาคตของบุตรสาว ซึ่งสือชูนึกไตร่ตรองถึงคนรอบตัวสุดท้ายก็คิดไม่ออกว่าจะหาบุรุษอย่างไรให้กับซึ่งชิงชิง จะการแต่งงานหรือความรักบางคนก็เคารพช่วยเหลือซึ่งกันและกันนานๆเข้าไปจึงเกิดเป็นความรักไม่ทำผิดต่อกันตลอดชีวิต